สวัสดีคนดูที่น่ารักน่าถีบ วันนี้กูไปเจอสวนสัตว์ปัญญาอ่อนมากูเลยอยากเอามาให้คนปัญญาอ่อนดู เอาละกูจะพาไปดูข้างในก่อน ข้างในจะมีร้านขายของตั้งอยู่อย่าไปยืนดูโง่ๆและระวังป๊อปคอร์นดีดใส่ตามึง คนขายหน้าตาเป็นมิตรมาก อย่าเผลอหันหลังให้และระวังโดนเกใส่ ตรงนั้นมีรถคันสีเหลืองจอดอยู่กูจะขับรถเร็วจนไข่หมากูปลิ้นออกมาเลย อ๋อกูลืมว่ากูไม่มีใบขับขี่ช่างแม่มัน มึงจะวิ่งตัดหน้ารถกูทำไมอีชาชนีเดี๋ยวกูชนให้กีมึงกระพือเลย นั้นเสือหรือแมวเป้าหน้าตาอุบาทชาชั่วเสียชาเสือหมด ก้อนก้อนนั้นเสือหรือเม็ดแต่เสือสมิงแก่กีเหี่ยว อีชาชนีหน้าเหมือนลิงแก่ภูเขาอเวจีนรกหมกไหมมึงลงจากรถกูเดี๋ยวนี้ สงสัยโดนกูด่าจนตรอมใจตายไปแล้ว ไปกันต่อดีกว่ากูเห็นเสือโปลิโอนี่แล้วกูจะอ้วก อุ้ยซิ่งเร็วไปหน่อยหวังว่ารถกูจะไม่พุ่งชนคนโง่ที่ไหนตายนะ นั้นช้างหรือกบภูเขาใส่วิกตาติดเหมือนคนแพ้กลิ่นกีลิงใบหูช้างเล็กกว่าฮัมหมากูอีกนั้นตัวหรือข้าวต้มมัดมึงรีไม่น่าเกิดเป็นช้างเลยกลั้นหายใจตายแล้วไปเกิดเป็นอย่างอื่นดีกว่า มึงเป็นช้างหรือหมาของยายสมรศรีมีเหี่ยวหอนยังกลับมาเกมีอะไรกัน เอาละกูอยากไปจากที่นี่แล้ว กูทนความน่าสมเพชของพวกข้าวต้มมัดหอนได้พวกนี้ไม่ไหวแล้ว นั้นงวงช้างหรือขี้ผีกระสือใส่วิก ไปกันดีกว่ากูรู้สึกว่าจะเห็นเปรตคอยาวอยู่ไกลๆนี่มันสวนสัตว์หรือโรงพยาบาลรักษายีราฟเป็นมะเร็ง ตัวบวมไม่สมส่วนเหมือนมีเนื้องอกทุกที่บนตัวอุบาทของมึง หน้าขาวเหมือนทารองพื้นยี่ห้อ ที โอ เอ พ่อขาขาวแต่ตัวดำเหมือนตุ๊ดตลาดคลองถม ตรงนี้มีเครื่องเล่นสำหรับพวกไม่สมประกอบทางสติปัญญา คนฉลาดฉลาดแบบกูลองเล่นดูบ้างดีกว่า โอ๊ยกูไถลงมาจนตับกูอักเสบทางสมองหมดแล้ว ก่อนไปคนฉลาดแบบกูขอเล่นอีกอันแล้วกัน โอ๊ยหลังกูจะอวัยวะเพศหักไหม กูจะไปฟ้องตำรวจหัวขวดว่าเครื่องเล่นปลาดุกตับอักเสบนี่มันไม่ได้มาตรฐานทำกูบาดเจ็บสาหัสทางอวัยวะเพศ ทำไมเพนกวินยืนนิ่งแข็งโด่เหมือนโคยกระหังแบบนั้น หรือมันเป็นเพนกวินจีน แบบนี้เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนคนชอบเสพหรือเปล่า โอ้ยลูกอีภาคทำไมตรงนี้มีเอ่งน้ำกี่เพนกวินลูกติดผัวสามตรงนี้กูตกใจมึนหมด ความปลอดภัยไม่มีเลยกูจะฟ้องประยุยหัวครุฑมาจับพวกมึงให้หมดรับคำขอโทษเป็นเงินทอนเท่านั้น อันนี้เป็นกรงนกกระทวยหัวคุด อ้าวมึงอีเกเอฟตุ๊ดตามกูมาทำไม กูเห็นลิงเว็บเว็บมันเข้าไปได้ยังไง มันอาจจะมีหลืบกี่ให้เข้าไปได้แถวนี้ กูตกใจหมดอีปลาดุกหน้าผัดกระเพรา อย่างน้อยก็เจอทางเข้าข้างในมีแต่นกสีชมพูเต็มไปหมด ในกรงนกจะมีโต๊ะให้คนมานั่งดูนกผสมพันธุ์กันหรอไอ้สัตว์ กูเห็นโฮโมเซเปียนที่กำลังปลอมตัวเป็นนก เอ๊ะทำไมนกผัดเผ็ดนั้นมันบินอยู่กับที่ ช่างแม่ช่างพ่อช่างลุงช่างป้าช่างพี่ชายน้องสาวมันเถอะสัตว์ กูว่ากูออกไปจากสถานที่อัปรีนี้ดีกว่า นกมันมีอารมณ์ทางเพศจนช็อกตาย รอน่าสมเพชจัง อย่ามาขวางทางออกกูไอ้อ่อมไก่ใส่ปลาสวาย กูเห็นว่ามีอควาเรียมเลยเข้ามาดูมาดูกันว่าจะมีอะไรเสียวๆให้กูดูไหม นี่ปลาหรือรสทอยอย่างน้อย มึงช่วยว่ายให้ดูแบบปลอมๆก็ยังดีไอ้ปลาหยุด ตรงนี้ก็ไม่ต่างดูปัญญาอ่อนดีกูว่ากูไปดีกว่า ใครชอบกดไลค์กดใจกดติดตามหรือช่วยแชร์ให้ด้วย